แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กศน.อำเภอตะโหมด ตั้งอยู่เลขที่ 264/5 หมู่ 1 ตำบลแม่ขรี อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง มีบทบาทและภารกิจในการจัดการศึกษานอกระบบ และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอตะโหมด ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย อย่างมีคุณภาพและทั่วถึง โดยมีบุคลากรและทีมงานจำนวน 10 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางชัตราพร เอ่งจ้วน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอตะโหมด โดยกำหนดเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ วิสัยทัศน์ และพันธกิจของสถานศึกษา ที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานดังนี้ เอกลักษณ์ เรียนรู้ร่วมกัน สานสัมพันธ์สองศาสนา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ แต่งกายสุภาพ มารยาทงาม อยู่อย่างพอเพียง วิสัยทัศน์ ภายในปี 2565 กศน.อำเภอตะโหมด มุ่งพัฒนาการศึกษาตลอดชีวิต ให้กับประชาชน สร้างอาชีพการมีงานทำ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี ภาคีเครือข่ายร่วมจัด น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างมีคุณภาพและยั่งยืน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการพัฒนา บนหลักคิด พึ่งตนเอง เพื่อให้เกิดการพอมีพอกินของคนส่วนใหญ่ โดยใช้หลักพอประมาณ การคำนึงถึงหลักการมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ตลอดจนมีความรู้คู่คุณธรรมเป็นกรอบในการดำเนินชีวิต กศน.อำเภอตะโหมด ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษา โดยขับเคลื่อนงานตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงขอนำเรียนข้อมูลผลการดำเนินงาน ประกอบการขอรับการประเมิน สถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ดังนี้ ด้านที่ 1 บุคลากร องค์ประกอบที่ 1.1 ผู้บริหาร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอตะโหมด เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ผ่านการอบรมการเป็นวิทยากรแกนนำด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้ใช้หลักในการดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม มีความพอประมาณ ไม่ฟุ่มเฟือย ตามวิถีแนวพอเพียง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการครองตน ครองคน ครองงาน ให้กับครู นักศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ตลอดจนสามารถให้ความรู้แก่คณะครูในการประชุมทุกครั้ง อีกทั้งยังเป็นวิทยากรเพื่อให้ความรู้แก่นักศึกษา ตลอดจนประชาชนทั่วไป มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ผู้บริหารสถานศึกษามีความเป็นผู้นำในการเผยแพร่และขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาและชุมชน โดยจัดให้มีการประชุมพิจารณาคัดเลือก สถานศึกษาที่ยังไม่ได้รับจัดตั้งเป็นสถานศึกษาพอเพียง จนสามารถพัฒนาให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง ได้จำนวน 2 แห่งประกอบด้วย กศน.อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง และโรงเรียนวัดปากปอม ตำบลแม่ขรี อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง ตลอดจนเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุน ขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ชุมชนและหน่วยงานภายนอก เช่น การอบรมให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอตะโหมด ผ่านโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดล องค์ประกอบที่ 1.2 ครูผู้สอน ครูกศน.อำเภอตะโหมด เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง จากการประชุมประจำเดือนของครู ผ่านการอบรมการพัฒนาบุคลากร รวมทั้งการศึกษาดูงานเกี่ยวกับการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาใช้ในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตร ออกแบบจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน อีกทั้งยังสามารถนำความรู้และประสบการณ์ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถ่ายทอดสู่เพื่อนครูจนสามารถเป็นครูแกนนำได้ครบทุกคน นอกจากนี้ ครูผู้สอนยังสามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดกระบวนการเรียนรู้ และขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การขยายผลการปฏิบัติการจัดการเรียนรู้ให้กับสถานศึกษาเครือข่าย และสถานศึกษาอื่น ๆ ที่มาศึกษาดูงานได้อีกด้วย องค์ประกอบที่ 1.3 นักเรียน ในปีการศึกษา 2564 กศน.อำเภอตะโหมด มีนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 763 คน นักศึกษาร้อยละ 80 ได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการลงทะเบียนเรียนรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนการศึกษาจากฐานการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในภายนอกของกศน.อำเภอตะโหมด มีการนำความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำรงชีวิตจนเห็นผล และได้รับการยอมรับจากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก นักศึกษาทุกคนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านต่างๆ เช่น นักศึกษากศน.อำเภอตะโหมด ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้คุณธรรมกำกับความรู้ ส่งผลต่อผู้เรียนและสถานศึกษาดังนี้ นางสาววนิดาหนูนวล มีผลคะแนนสาระการเรียนรู้ทักษะการดำเนินชีวิต รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง เฉลี่ย 100% ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 และสถานศึกษาได้คะแนนเฉลี่ยจากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คะแนนเฉลี่ย 33.02 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ นอกจากนี้ นักศึกษายังเป็นผู้มีวินัยในการเข้าสอบ ส่งผลทำให้กศน.อำเภอตะโหมด เป็นสถานศึกษาที่มีนักศึกษาเข้าสอบวัดผลปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ร้อยละ 93.89 องค์ประกอบที่ 1.4 คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษากศน.อำเภอตะโหมด เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีบทบาทและส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงาน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อน ในการดำเนินกิจกรรมของสถานศึกษา กำกับ ติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายและแผนการปฏิบัติงานประจำปี ตลอดจนสนับสนุนกิจกรรมและขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสถานศึกษา และนอกสถานศึกษาจนเห็นผล เช่น ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษา ตลอดจนสนับสนุนแรงกายในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาเป็นต้น ด้านที่ 2 การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ 2.1 อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม กศน.อำเภอตะโหมด มีผู้รับผิดชอบการใช้ปรับปรุงดูแลอาคารสถานที่ และจัดการสภาพแวดล้อม ให้มีความพร้อมของอาคารสถานที่ ที่อำนวยต่อการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีแผนงาน โครงการ งบประมาณ ปรับปรุงสถานที่สภาพแวดล้อม ให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีศูนย์รวมข้อมูล แผนผัง แสดงแหล่งเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครู บุคลากรและนักศึกษา มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อม ให้อยู่ในสภาพที่ร่มรื่นปลอดภัย เหมาะสมเอื้อต่อการเรียนรู้ พร้อมให้หน่วยงานอื่นและชุมชนได้ใช้ประโยชน์ ตลอดจนมีการพัฒนาสถานที่และสิ่งแวดล้อมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ จากการบริหารจัดการดังกล่าว ส่งผลทำให้สถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ ตัวอย่างเช่น กศน.ตำบลคลองใหญ่ ได้รับคัดเลือกเป็นกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอ่าวไทยระดับดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2563 และในปีงบประมาณ 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอ่าวไทยเป็นต้น องค์ประกอบที่ 2.2 แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง กศน.อำเภอตะโหมด มีแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษาอย่างพอเพียง โดยจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ เพื่อเป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้า และขยายผลการเรียนรู้ โดยได้จัดทำฐานการเรียนรู้ภายในสถานศึกษาจำนวน 13 ฐาน และฐานการเรียนรู้ภายนอกจำนวน 3 ฐาน เช่น ฐานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ วิสัยทัศน์ และพันธกิจของสถานศึกษา ฐานการเรียนรู้กระถางพอเพียง เพื่อนำความรู้ทางศิลปะ มาประยุกต์ใช้ในการประดิษฐ์กระถางพอเพียง ในแต่ละฐานมีครูแกนนำและนักศึกษารับผิดชอบ สามารถอธิบายการใช้ประโยชน์ฐานการเรียนรู้ ในการสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างถูกต้อง รวมทั้งมีการจัดทำคู่มือ แผนจัดการเรียนรู้ และสื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถสื่อความหมายได้อย่างถูกต้องชัดเจน และมีการประเมินผลกิจกรรม เพื่อนำจุดด้อยมาพัฒนาแก้ไขต่อไป ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ 3.1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหาร คณะครู นักศึกษาแกนนำ ขยายผลให้ความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับสถานศึกษาเครือข่าย เพื่อเข้ารับการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง โดยให้ความช่วยเหลือในด้านหลักสูตร แผนจัดการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การถอดบทเรียน และการให้ความร่วมมือในการขยายผล ส่งผลทำให้ กศน.อำเภอศรีนครินทร์ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2558 และโรงเรียนวัดปากปอม ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2561 นอกจากนี้ สถานศึกษาอื่นๆ ยังได้เข้ามาศึกษาดูงาน เช่น กศน.อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร และกศน.อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ทั้งนี้ สถานศึกษามีการบริหารจัดการการรองรับการศึกษาดูงานที่ไม่กระทบต่อภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยได้ออกเป็นคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน วิทยากรให้ความรู้ไว้อย่างชัดเจน องค์ประกอบที่ 3.2 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน กศน.อำเภอตะโหมด มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ ประสานความร่วมมือเพื่อรับการสนับสนุน การขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับ และให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เช่น ให้ความร่วมมือกับอำเภอตะโหมดและทุกภาคส่วน ในการเป็นคณะกรรมการดำเนินงาน ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ ตามคำสั่งอำเภอตะโหมดที่ 195/2564 ลงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาและพัฒนาคนอย่างยั่งยืน ผ่านการทำมาตรการ แนวทาง แผนงาน โครงการและกิจกรรม ทั้งในระดับอำเภอและระดับตำบลเป็นต้น จากความมุ่งมั่นและความตั้งใจของผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักศึกษาของกศน.อำเภอตะโหมด ในการน้อมนำศาสตร์พระราชาของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต ส่งผลให้ได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ดังนี้ มีผลการประเมินองค์กรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ระดับคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดพัทลุง ได้รับรางวัลการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอ่าวไทย ในระดับดีเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมพลัส ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอ่าวไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เป็นต้น นายภัสธร อินแพง ได้รับการคัดเลือกการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอ่าวไทย ประจำปี 2565 สาขาบุคลากรกศน.อำเภอ ประเภทบรรณารักษ์ดีเด่น นายวุฒินันท์นามนาค ได้รับรางวัลที่ 2 การคัดเลือกการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอ่าวไทย ประจำปี 2564 สาขาบุคลากรกศน.อำเภอ ประเภทข้าราชการครูดีเด่น นางภัทรวรรณดวงจันทร์ ได้รับการคัดเลือกสาขาครูกศน.ตำบลดีเด่น รางวัลคนดี4กศน.ประจำปี 2565 จากที่กล่าวมานั้นเป็นผลงานความสำเร็จและนำความภาคภูมิใจมาให้แก่ผู้บริหาร ครู บุคลากรกศน.อำเภอตะโหมด รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย และยังคงมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติ ให้เกิดผลในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม เป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชน สังคม โดยพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับนักศึกษาและประชาชน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ เสริมสร้างทักษะความรู้ มีอยู่ มีกิน มีอาชีพ เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจ ยกคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืน ตามเป้าหมายที่ว่า กศน.อำเภอตะโหมด มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาตลอดชีวิตให้กับประชาชน สร้างอาชีพเพื่อการมีงานทำ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี ภาคีเครือข่ายร่วมจัด น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง